เรื่องจริงผ่านจอ เรื่องราวของแม่อ้อยแม่ข้างถนนที่ออกอากาศไปเมื่อวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมา กลายเป็นกระแสสังคมที่ถาโถมเข้ามา ด้วยอารมณ์ที่ไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องแยกจากกัน มันคงเป็นภาพทรมานหัวอกแม่เกินไป แต่ความเป็นจริงมันสวนทางกับความรู้สึก หลังจากแพทย์ร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม พิจารณาแล้วว่า หากปล่อยให้เล่ร่อนต่อไป จะไม่เป็นผลดีกับทั้งแม่และก็เด็ก ทั้งคู่จึงจำเป็นต้องแยกจากกันชั่วคราว เพราะไม่มีสถานที่ใดรองรับให้คนทั้งคู่อยู่ร่วมกันได้
คะทำไมอะไรกันคะ
ไปคุยกันก่อนนะเรามาช่วยนะ
ไม่พี่มาช่วยยังไงคะพี่
เดี๋ยวไปคุยกันนะเดี๋ยวไปคุยกันใจเย็นใจเย็น
สบายก่อนเนาะ
มีญาติไหมอ่ะยูมีญาติไหม
ไม่มีแต่หนูถ้าบอกความจริงแล้ว
ลำบากไหมล่ะครับเราไม่มีญาติแล้วเราต้องดูแลน้องคนเดียวลำบากไหมมีใครช่วยไหม ดูแลได้ไหมล่ะยูดูแลเขาได้ไหม
ดูแลได้ค่ะ
เดี๋ยวก็คุยกันนะดูแลยังไงเดี๋ยวบอกพี่นะครับว่าดูแลได้
แกจะไม่มีพ่อแต่หนูก็อยู่กับแกได้ค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าหนูทิ้งลูกไปคนเร็วอะพี่หนูทิ้งไปตั้งนานแล้วพี่
อืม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  ว่าไงครับ
หมามันยังรักลูก
อ่า
เบื้องหลังเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นสิ่งที่สังคมต้องการรู้ ปัจจุบันแม่อ้อยได้รับการรักษาอาการทางจิตอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งอาการก็เริ่มดีขึ้นเป็นลำดับครับ ส่วนลูกชายน้องบิววัย1 ขวบ 5 เดือน มีปมอะไรซ่อนอยู่บ้าง ภายใต้รถเข็นที่สังคมยังไม่รู้ และต่อไปนี้คือภาพลักษณ์ใหม่ของเด็กชายบิวครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดในตอนนี้ก็คือ ขาทั้งสองข้างของน้องบิว ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้หัดเดิน หรือแม้กระทั่งเหยียบลงพื้นสักครั้งเลย หนูน้อยมีอาการกลัวทันที หลังจากที่เจ้าหน้าที่พยายามลองให้เขายืน
ดูสิลูกหาพี่แจม ปล่อยลง ค่อยๆลง ลิ้มนั่งลงก่อนอ่ะนั่งลงใกล้ๆลูก อ่ะแปลตุ๊กตามาให้แปลตุ๊กตามาให้พี่ลิ้มลูก เอาตุ๊กตาให้พี่ลิ้มมาลูกแปลตุ๊กตามา รถไปอยู่ไหนแล้วล่ะลูก
รถอยู่ใน แต่ในครัว
ตาลเอารถเก๋งรถยนต์มาหน่อยที่เขาเล่น ขาก็จะมีหน่อยหนึ่งนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเนี่ยถ้ายืนบ่อยๆก็จะแข็งแรง
จากการนั่งรถเข็นตลอดเวลาและได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนทำให้กล้ามเนื้อขาของหนูน้อยมีปัญหา รวมไปถึงไม่ได้วัคซีนต่างๆที่ควรจะได้รับตั้งแต่เป็นทารกก็ทำให้ร่างกายของน้องบิวอ่อนแอครับ
ในขณะเดียวกันเราก็ดูลูกด้วยเด็กชายบิวขณะนี้ ในเรื่องของสุขภาพทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหานะคะซึ่งประเมินโดยคุณหมอนะคะ และหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยก็พบว่าเด็กยังมีการปรับตัวเพิ่งเข้ามาอยู่กับบ้านเด็กอ่อนเราได้10 วันนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องการปรับตัวหรือการปรับสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะเหมือนเด็กทั่วๆไปอะค่ะคือมีการร้องไห้บ้างเล็กน้อยอะไรนะคะแต่ในเรื่องของกล้ามเนื้อขาเนี่ยนะคะก็ความที่เด็กถูกเลี้ยงดูด้วยการที่นั่งอยู่กับเก้าอี้เข็นอยู่นานเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางบ้านเด็กอ่อนรังสิตก็ได้วางแผนในเรื่องการ แก้ไขกล้ามเนื้อเท้าเด็กโดยการจัดบำบัดนะคะโดยการจัดนวดสัมผัสบำบัดให้กับเด็กนะคะเพื่อให้เด็กมีการกระตุ้น การไหลเวียนของโลหิตตรงช่วงขานะคะโดยมีกิจกรรมการพัฒนาเด็กซึ่งเป็นในวัยของทารกนะคะเป็นวัยของเด็กในวัยขวบ5 เดือนเนี่ยค่ะนะคะซึ่งขวบ5 เดือนนี้ควรจะยืนได้แล้วหรือเดินเตาะแตะได้นะคะแต่ปรากฏว่าบิวนี้ยังเดินไม่แข็งแรง
น้องบิวได้รับการดูแลจากกุมารแพทย์อย่างใกล้ชิด ดวงตาที่มีอาการแพ้แสงและขาที่ลีบอ่อนแรงต้องได้รับการบำบัดเป็นเรื่องเร่งด่วน โชคยังดีที่เขาถูกนำมารักษาตัวก่อนจะสายเกินไป หากปล่อยไว้เด็กคนนี้อาจจะพิการหรือไม่ก็อันตรายถึงชีวิตได้
อาหารแบบเอธิโอเปียมาก แม่เขาก็คงจะให้อาหารบ้าง เคี้ยวเป็นหรือเปล่าจ๊ะ เคี้ยวเป็นแบบ ชื่อเล่นว่าชื่ออะไรอ่ะ บิวบิวครับ เอ๊ะบิวครับเอาวันนี้ไม่หยีตาแล้วนี่ลูกฮะบิวบิวมองหน้าสิลูกไม่สบตานะ บิวครับตอนนี้มันก็อยู่ในระยะฟื้นฟู นะเป็น rehabilitation หรือฟื้นฟูสภาพร่างกายนะอารมณ์จิตใจแล้วก็ พัฒนาการเขาให้กลับเข้าสู่สภาพปกติสมวัยของเขาซึ่งมันต้องใช้เวลาคงต้องใช้เวลาแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะค่ะ
เมื่อเทียบกับเด็กวัยเดียวกันน้องบิวมีพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กๆรุ่นเดียวกันมากแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มมีความสุขกับการได้เหยียบย่ำเดินไปบนพื้น จนทำให้พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนด้านจิตใจก็ไม่ได้ถูกทอดทิ้งเพราะวันนี้นอกจากจะเป็นก้าวแรกของการหัดเดินของหนูน้อยแล้วยังมีการพบหน้ากันครั้งแรกของหลานและยายอีกด้วย นั่นหมายถึงเขาจะไม่โดดเดี่ยวแน่นอน นี่คือแม่ของคุณอ้อย เธอได้ทราบข่าวทั้งหมดแล้ว และก็ได้เล่าปมชีวิตที่ทำให้แม่อ้อยต้องป่วยเป็นโรคจิตเภทและเร่ร่อนออกจากบ้าน
เห็นครอบครัวเป็นอย่างนี้เขาก็เลยต้องเป็นอย่างนี้
นานยังเขากลับมาจากญี่ปุ่นนานยังกี่ปีละ
2 ปีหรือ3 ปีอย่างเงี้ย
เหรอ
ค่ะ
2-3 ปีเองเหรอคะ
แต่ก่อนอยู่เจริญกรุง85นะคะ
ไม่หมายถึงว่ากลับมาเมืองไทยเนี่ยนานยังคะ
มันราว 3ปีได้มั้ง
กลับมาจากญี่ปุ่น 3 ปีอืม
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังไงอะคะเขามาแล้วเขาเจออะไรยังไงเขาถึง ปกติเขาสติไม่ดีเหรอแม่หรือว่าไงอะก่อนไปญี่ปุ่น
เป็นเด็กที่กตัญญูมาก
อืม
ค่ะเป็นเด็กที่ดีมาก เห็นพ่อแม่ยากจน
อืม
เห็นแม่ลำบาก
ค่ะ
ตัดสินใจก็จะไปกับเพื่อนไปอยู่ญี่ปุ่นไปทำคิดว่าจะไปอย่างนี้นะคะเขาก็กอดคุณแม่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณแม่ไม่ลำบากแล้วนะแม่ก็บอกใช่แม่พ้นจากนรกแล้วคุณพ่อก็ทิ้ง ก็เลย ก็ฝากฝังคนแถวนั้นน่ะนะว่าดูแลคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอภายในไม่ถึงเดือนนะคะ
อืม
หน้ามือเป็นหลังมือเลย
เกิดอะไรขึ้นอะ
เขาก็ไปเสพยาไปอะไร เขาว่าคุณแม่มีสามีใหม่
อืม
คุณแม่ไม่ได้ ก็คือคุณพ่อทิ้งใครมาช่วยเหลือคุณแม่ได้คุณแม่ก็ คุณแม่ก็รับ
อืมแม่เคยไปตามเขากลับมาอยู่บ้านอีกไหม
คุณแม่ทุกอาทิตย์คุณแม่จะ ต้องไปตามหาลูก
อืม
เจอไม่เจอคุณแม่ก็ต้องไปนั่งรอเหนื่อย นั่งรอบางทีตี 1ตี 2คุณแม่ก็ไปนั่งรอ
อืม
ไปนั่งรอดูเขาบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอ
ยาเสพติดทำให้แม่อ้อยต้องตัดขาดจากโลกความเป็นจริง
ยายก็ดีใจมาก
ประกอบกับครอบครัวที่แตกแยกทำให้เธอเตลิด
ยาย
นั่นคือเหตุผลหลักๆที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมด
วันอาทิตย์มาค่ะ
กลายเป็นเรื่องเศร้า
ถูน่าสงสารลูก ขาก็ไม่ค่อยมีแรง น้องวิว น้องวิวโอ้ยหนูเก่งจังเลยหนูเดินได้แล้วลูก น้องวิว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องวิวคุณยายคุณยาย ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยลูกยายคิดถึงหนูแล้วลูก
แม่อ้อยกำลังเร่งบำบัดอาการทางจิต ส่วนน้องบิวกำลังได้รับการเติมเต็มทั้งร่างกายและจิตใจ ทั้งคู่รอวันกลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวที่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง การยอมทำบาปในวันนั้น ด้วยการหักใจแยกแม่และลูกออกจากกันของเจ้าหน้าที่กำลังจะส่งผลบุญระยะยาวแล้วในวันข้างหน้าครับ
อย่าลูกอย่า คุณแม่ก็นั่งร้องไห้คนนู้นก็โทรมาหาคนนี้ก็โทรมาหา คุณแม่ก็เสียใจมากไม่รู้จะทำยังไง คนนู้นก็ถามคนนี้ก็ถามคุณแม่ก็ไม่รู้จะตอบยังไง รักหลานก็รักรักลูกก็รักไม่รู้จะทำยังไงก็ว่าเขาไม่ได้ ว่าเขาจะทุบจะตีแม่อีก คุณแม่ก็ไม่รู้ทำไง ไปแย่งอุ้มมาเขาก็ไม่ให้แขนหลานก็จะหลุดดึงคนละข้างแขนหลานก็จะหลุดไม่รู้จะทำไง ก็ต้องปล่อยเขาไป ทางนู้นก็เลยบอกให้คุณแม่รับกลับคุณแม่ อาการยังไม่ดีขึ้นคุณแม่จะทำยังไงเขาบอกว่าทางนู้นเขาบอกอาการดีแล้วพูดรู้เรื่อง ใช่พูดรู้เรื่อง แต่เขาออกไปก็คงไปอย่างเก่าออกมาก็ต้องไปแน่นอนคุณแม่เชื่อว่าแน่นอนไปที่เก่าแน่นอน คุณแม่ก็เลยว่า คิดว่าน้องวิวอยู่ที่นี่ดีที่สุดแล้ว
เรื่องจริงผ่านจอ